ว้าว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 โอ้โห เจ้าก๊อตซิลล่านะครับนี่วันนี้จะมาเล่นกับพวกเราสัตว์ป่าทั้งหลาย นี่มาสิมาเล่นกับข้าหน่อยเร็วโอ้ไม่เล่นหรอกมีแต่คนกลัว นี่แต่จระเข้บอกข้าไม่กลัวหรอกแต่ข้ามาเล่นด้วยเฮียฮ่าฮ่าฮ่า นี่มาเลย โอ้โหมันจะวัดพลังกันแล้วตอนนี้ มาใครอยากแข่งเล่นกันโอ้ดูเจ้าจระเข้ดันเจ้าก๊อตซิลล่าดูสิ ว้าวดู เจ้าก๊อตซิลล่าจะขึ้นไปขี่จับหัวต่อแล้วว้าว อ่า เราจับเจ้าก๊อตซิลล่าขึ้นเลยดีกว่า ว้ายดูดิว้ายไปไหนเจ้าจระเข้รอข้าด้วยโอ้ ดูครับมันพยายามดึงเจ้าจระเข้ไว้ นี่ดูว้าวดีดีกว่าเจ้าก๊อตซิลล่าดูจังเลยฮ่าฮ่า นี่ ไปนะครับโอ้โหเจ้าม้าลายก็บอกโอ้ปลอดภัยแล้ว ข้าเดินหนีดีกว่าไปแล้วม้าลายฮ่าฮ่าโอ้สบายใจ โอ้แต่ไปเตะเจ้าหนูได้ไงเนี่ยอ้อยเจ้าหนูดิ้นเลยดูสินี่ แล้วเจ้าหนูก็เดินตามไปไล่เจ้าม้าลายไอ้จะไปไหนรอด้วยไอ้จะไปไหนรอด้วย โอ้เดินหนีเจ้าหนูตามเจ้าม้าลายไปเลยฮ่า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  นี่ ไปแรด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  ว้าว นี่ดูสิโอ้โหดูเจ้าแรดแสดงดีมากใช่ไหม อ้าว ดิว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 โอ้ควิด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  ว้าว ลุกขึ้นมาแล้วลุกขึ้นมาแล้วเล่นข้าหน่อยฮ่าฮ่าโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย